ครับผมสวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตามสัญญาที่ผมพูดไว้เมื่อกี้ต่อจากคลิป ต่อจากคลิปดับนะครับ เลขดับกับเลขเด่นแล้ว คลิปนี้ก็เป็นเลขเด่นสิบหน่วยบนนะครับ ตามสถิติแล้วก็ เดินมาดีนะครับ เดินถือว่าเดินดีมากนะครับ ไม่มีผิดพลาดมากนักนะครับ ตามสถิติแล้วถือว่าโอเคนะครับ วันที่แล้วจะได้สาม หก เจ็ด แปดนะครับ เลขที่ออกสอง ห้า แปดอ่าเข้าที่แปดนะครับ หลักหน่วยนะครับ วันนี้มีห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับ ห้า แปด เก้า ศูนย์ แต่ทำไมผมตัดเลขห้าออกเพราะว่า ท่านมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเนี้ย ในโซนเนี้ยนี่คือเลขที่มาครบล่างนะครับสิบหน่วยบนนะครับเอ่อไม่ใช่โทษทีนะไม่ใช่ครบล่างนะครับ คือครบสิบหน่วยบนนะครับ ครบสิบหน่วยบนก็คือนี่ครับ หก เจ็ดเนี่ยก็มีหกมีเจ็ดนะครับ ห้า แปดก็มีห้ามีแปดมีห้าอันนี้คือมาครบสิบหน่วยบนนะครับ ครบสิบหน่วยบนผมเลยตัดห้าออกเพราะว่า วันนี้ มีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกนะครับไม่มีห้า นะครับดับห้านะครับ แล้วก็ตัดออกไปเลย นะครับส่วนหกก็เป็นดับทุกหลักก็ตัดหกออกอีกตัวหนึ่ง ดังนั้นเลขที่จะครบสิบหน่วยบนก็จะมี สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ดนะครับจะเหลือเลขกี่ตัว ทั้งหมดเหลือเลขทั้งหมดเท่าไหร่แปดตัวนะครับตัดออกไปสองนะครับเหลือเลขแปดตัว เนี่ยมาครบ สิบหน่วยบน แล้วก็เอาตัวเด่นก็คือแปด เก้า ศูนย์ตั้งเด่นนะครับเอาเด่นมาแปด เก้า ศูนย์เข้าไปวินเลยก็ได้นะครับแปด เก้า ศูนย์แล้วก็วินเลขที่เหลือทั้งหมด นะครับ ก็จะได้สองตัวไปกลับนะครับสองตัวบน นะครับก็ คลิปนี้ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ สิบหน่วยบนห้าตัวนะครับอ่าสิบหน่วยบนสี่ตัวตัดห้าออกไปอีกตัวหนึ่งก็จะเหลือสี่สามตัวนะครับเด่นสิบหน่วยบนสามตัวคือแปด เก้า ศูนย์ ถ้าซื้อสิบหน่วยบนไม่มีแปด เก้า ศูนย์ก็ อะไรผมว่าไม่น่าซื้อนะเพราะตามสถิติที่เดินมาผมว่ามันโอเคนะครับมีหลุดมั่งนิดหน่อยมีหลุดงวดเดียวนะครับ ก็ท่านที่ตามอยู่ก็ขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ท่านก็ลอง ใช้ เลขที่ท่านมีอยู่แล้วในตัวของท่านในมือของท่านลองมาดึงมาดึงออกหรือไม่ก็จับคู่ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติว่าจะเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านมีเงินใช้นะครับ ส่วนท่านใดที่ จะเล่นสูตรยี่กี่หมายถึงว่าอยากจะเล่นหวยยี่กี่ผมก็มีสูตรไว้สำหรับสอนท่านนะครับถ้าเกิดว่าท่าน ต้องการท่านก็ทักไลน์มาได้นะครับ ไอ ดี ผมก็คือห้าเซียนนะครับห้าแล้วก็ S A R E N นะครับห้าเซียนท่านทักทายก็มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ